ครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้ามัสยิดเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะมีการละหมาดวันอีดนะครับ ข้างๆผมครับเราทักทายหน่อยอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมฮัจญีมันโซนครับทองดีเป็นคอเตประจำมัสยิดยะวา ครับผม
แล้วเราเกิดที่นี่
ผมเป็นคนมัสยิดยะวาตั้งแต่ดั้งเดิมเกิดตั้งแต่เกิดเลยว่าได้ตั้งแต่พ่อแม่เขา เกิดมาก็อยู่ตรงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับมาอยู่ที่นี่แล้วก็ตั้งรกถิ่นฐานไว้ที่นี่นะครับมัสยิดยะวาของผมเนี่ยก็เป็นมัสยิดยะวาที่เก่าแก่โดยจากคนอินโดนีเซียเนี่ยย้ายมาหรือก็ ท่านร.5ได้เชิญมาทำสวน
อ๋อตั้งแต่สมัยร.5 รัชกาลที่5
สมัยร .5 ท่านให้มาทำสวนปลูกต้นมะขามที่ท้องสนามหลวงทุกวันนี้ยังเป็นสัญลักษณ์อยู่นะครับ
อ๋อต้นมะขามนั่นน่ะก็คือชนที่มาอยู่ที่นี่ไปปลูก
ต้นมะขามนะครับ คนยะหวาไปปลูกที่นู่นครับผม
ไม่แล้วที่เนี่ยจริงๆแล้วมัสยิดเนี่ยเราสร้างมากี่ปีแล้ว
มัสยิดนี้สร้างมาประมาณร่วม150 ปีแล้วนะครับ
150 ปีแล้วแล้วก็ชุมชนตรงนี้
150 ปีแล้ว ชุมชนของเราเป็นชุมชนมัสยิดยะวาทั้งตั้งเดิมทั้งหมดเลยส่วนใหญ่แต่ก่อนเป็นยะหวาส่วนใหญ่ทั้งหมดแต่เนื่องจากมีการตัดถนนสิ่งต่างๆเนี่ยก็เลยต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่
ออกไปข้างนอกกันหมด
มินบุรีบ้างบางมดบ้างสาธุบ้างแล้วแต่ที่เขาให้ไปแต่จริงๆเขาไม่อยากย้ายแต่เนื่องจากไม่ใช่ที่ของเขาเอง
ใช่ใช่
เขาก็เลยย้ายออกต้องออกไปแล้วก็อยากออกบวชอย่างเงี้ยวันนี้วันตรุษอีดิลฮาเนี่ยคนของยะหวาเนี่ยจะกลับมาหมด
แล้ว
มากลับมาละหมาดที่มัสยิดยะหวาแล้วก็มาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวมัสยิดยะหวามาเยี่ยมกุโบของพ่อแม่ที่ได้เสียชีวิตไปแล้วก็มาสัง
ครับ เราฝังกันอยู่ที่นี่
ใช่ครับแล้วก็มาสังคมกับพี่น้องต่างๆได้คุยกันปะครับ
อธิบายเผื่อต่างศาสนิกจะได้เข้าใจเลยว่าวันตรุษอีดเนี่ยคืออะไรอย่างไร
ครับวันตรุษนี้คือวันเฉลิมฉลองนะครับของมุสลิมทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกก็ได้แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นการเฉลิมฉลองเนื่องจากว่าเป็นเดือนสุดท้ายเป็นเดือนที่มุสลิมทั่วโลกนั้นน่ะคนใดที่ได้เกียรติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะได้เดินทางไปประกอบที่ฮัจญ์ นะครับส่วนที่นครมักกะฮ์ประเทศซาอุดิอาระเบียแต่คนที่ไม่ได้ไปก็มาละหมาดอีดกันที่นี่นะครับก็คือเป็นการรื่นเริงอีดก็คือการรื่นเริงสรรเสริญเป็นวันออกอีดของคนยากคนจนที่เขาไม่มี เงินมากวันนี้ก็คือเป็นวันหนึ่งของกลุ่มเหล่านั้นเราก็มีการจัดอาหารเพื่อเลี้ยงเขาหลังละหมาดเสร็จฟังกุตวะเสร็จก็มีการเลี้ยงอาหารและถ้าบางมัสยิดก็จะมีการเชือดกุรบานเพื่อนำเนื้อกุรบานเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับคนยากจน
ตอนนี้อธิบายกุรบานอีกนิดหนึ่ง
กุรบานก็คือเป็นการตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสมัยนบีอิบรอฮีมเนี่ยอิบรอฮีมได้บนสาบานไว้ว่าถ้าฉันมีลูกก็จะเชือดลูกแต่เผอิญอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้เกียรติก็เลยให้ ยิบรออีนเนี่ยนำแกะ มาให้แล้วก็ถ่ายตัวท่านนบีอิบรอฮีมก็จะเป็นการกล่าวว่าพอ ท่านอิบรออีนเนี่ยนำแกะมาแล้วก็กล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรแล้วก็ท่านนบีอิบรอฮีมก็ได้เห็นนะก็เลยกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัรนบีอิสมาอีล ก็ปลาบปลื้มในเอหมัดของเขาก็เลยกล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิฮัมมันเป็นที่มาของการตักเบตทุกวันนี้แหละครับ
เพราะฉะนั้นก่อนจะละหมาดต้องมีการตักเบตก่อน
ใช่ครับก่อนมันต้องมีตักเบตอันนี้เป็นคำตักเบตที่สวยงามที่สุดเพราะว่าอัลลอฮ์มหาใหญ่อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และอัลลอฮ์เป็นผู้ที่สมควรกับการสรรเสริญที่สุด
นี่คือที่อ่านกัน
ที่ไงที่เราอ่านทุกวันนี้แหละครับอันนี้ครับผม
ครับ อ๋อนี่แหละครับนี่ก็เป็นเรื่องของเดือน มันมีของเราจะมี2งานถูกไหมเดือนรอมฎอนหลังจากนั้นจะเป็นตรุษอีดิลฟิตรีแล้วก็จะมาถึงจุดนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันจะห่างกันเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับ ประมาณ100 วันครับ
100 วันใช่ไหม
จากรอมฎอนมาถึงเนี่ยประมาณ100 วัน3 เดือน
3 เดือน
ประมาณ3 เดือน
ประมาณ3เดือนก็คือ100
ประมาณ
กับ 10 วันประมาณนั้นนะไม่เกินนะ
จะ110 วันประมาณ
และ มัสยิดเนี่ยกับกูโบเนี่ยเกิดมาพร้อมกันไหม
มัสยิดเกตก่อน แล้วกูโบค่อยมาที่หลัง แล้วก็มีการ คุยกันระหว่างแต่มันเป็นสองเชื้อชาติสัญชาติ
อ่า
ยะหวากับมาลายู
อ๋อที่นี่นะ
ใช่ครับก็คือรวมกันพอตอนหลังเรามารวมกันแต่ก่อนนี้เป็นบาแลของยะหวาอย่างเดียวแล้วตอนหลังเรามีมาลายูมาอยู่ด้วยก็เลยทำมาลาอีกันปรึกษากันก็เลยตกลงกันก็ทำกูโบขึ้นมาแล้วกูโบขึ้นมาเนี่ย ก็ฝังทั้งหมด ทั้งคนต่างชาติทุกคนเรารับหมดเพื่อให้มุสลิมเราได้ฝังเนี่ยง่ายๆนะครับถ้ามันมีที่ฝังแล้วก็เราก็ลำบากเหมือนกันครับผม
ใช่เพราะฉะนั้น มัสยิดยะหวานี่ก็คือชวานั่นเองถูกไหม
ชวาใช่ครับไอ้ส่วนใหญ่พวกนี้ก็เป็นคนยะหวาสมารัง
อืม
นะครับสมารังเดี๋ยวก็ประเทศอินโดนีเซียเกาะกันเดลเกาะกันดันเนี่ยเขาก็มาอยู่ตรงนี้กันส่วนใหญ่
อ่า อ๋อคืออพยพมาแล้วรุ่นแรกๆจะมาอยู่ที่นี่ตอนนี้ก็ออกลูกออกหลานผสมกัน
ใช่ รุ่นแรกๆเลยครับ ตอนนี้ก็คือแต่ก่อนนี้เป็นบาลาเฉยๆบาลาไม้พอตอนหลังก็มี คนมาอยู่เยอะก็เลยปรับปรุงของเราแบ่งส่วนนะครับของเราแบ่งส่วนว่าด้านในที่มีกระจกนั่นน่ะ
อ่า
จะเป็นมัสยิดเขตมัสยิดคนที่มีเฮดมีนิฟาสมีเวลาได้มียูนุบเข้าไม่ได้
อ่าฮะ อ่า
แต่สำหรับตรงเนี้ย คนที่มีเฮดนิฟาสสามารถเข้ามานั่งได้
เข้ามานั่งได้
ครับเราแยกสัดส่วนอย่างชัดเจน
แต่พอเวลาวันออกอีดอย่างเงี้ยล้น
มันล้นทุกที่แหละครับมันไม่มีเต็ม
<laughs> มันล้นแล้วก็จะมีทำอาหารมีอะไรมากัน
สมัยก่อน ของเรามีคนเป็นสสเราก็จะขยายสร้างสองชั้นแต่ว่าเผอิญอิหม่ามของผมอ่ะเขาวิสัยทัศน์ดีเขาถามว่าถ้าละหมาดวักตูเต็ม
อ่า
เราก็สร้างซะ แต่ถ้าวักตูไม่เต็มมีแค่ 20-30 คนไม่เต็มอ่ะแล้วจะสร้างสองชั้นเพื่ออะไรพอสร้างสองชั้นเนี่ยส่วนใหญ่อันนี้เราพูดตามหลักนะครับ
สร้างทำไม อ่าฮะ
ส่วนใหญ่พอสร้างสองชั้นปุ๊บคนก็ละหมาดชั้นล่างหมด ชั้นบนก็ไม่ละหมาด
อ่า
พอมันละหมาดปุ๊บละหมาดเพราะวันศุกร์วันอีดอย่างเงี้ย พอวันอาทิตย์เนี่ยเราจะถูกถามนะ
อ่า
ว่าสร้างชั้นมาแล้วทำไมคุณไม่ใช้ชั้น
อ่า
อย่างเสื้อผมเนี่ยถ้าผมตัวนี้ผมไม่ใส่เลยวันนั้นเขาจะถามว่าซื้อเสื้อฉันมาแล้วเธอไม่ใส่ฉันทำไม
อืม
นี่เป็นหลักของอิสลามอิสลามวางแบบใช้อะไรก็อย่าฟุ่มเฟือยให้ใช้แบบ ง่ายครับ
ในที่จำเป็น
ใช่ครับจำเป็น
ในที่จำเป็นแล้วก็เนี่ยเราเห็นอยู่เลยตรงหน้าเราก็คือโรงเรียน
เรื่องมาดูราซาครับอันนี้
อันเนี้ยสำคัญมาก
ครับผม
สำคัญมากสำคัญมากตรงที่ว่าก็อย่างเมื่อกี้ที่พูดเลย
ครับ ครับ
มัสยิดจะไม่มีความหมายเลยถ้าเกิดว่าเราคนไม่มีความรู้เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับโรงเรียนนี้เราก็มีมานานแล้ว
ครับผม ไม่มีมนุษย์ ใช่ครับใช่ครับ โรงเรียนนี้ มีอันนี้สร้างประมาณร่วม80 ปี หลังจากมัสยิดสร้างเสร็จแล้วก็มาเรียนกันและหลังนู้นสร้างประมาณร่วม60
อืม
ปี
อืม
มันเป็นสองหลังติดกัน
ทุกวันนี้ก็ยังสอน
ทุกวันนี้ก็ยังสอนอยู่แต่ว่าจาก
เป็นโรงเรียนศาสนา
โรงเรียนสอนศาสนาครับศาสนาอย่างเดียวไม่ได้สอนอย่างอื่นเลย
อืม
ครับ
แล้วเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรที่นี่เอง
ใช่จากมีของเรามัสยิดเราไม่มีใครคือเราไม่มีรายรับอะไรนอกจากกองบริจาคของเราอย่างเดียว
แค่นั้นเลย
ครับพอ
โอเค
ช่วงไหนเราไม่มีทรัพย์สินเราก็จะจัดงานออกร้าน
อ๋อก็ยังมีออกร้านจัดงานแต่พื้นที่มันจำกัดนะตรงนี้
ใช่ครับออกร้าน ใช่ครับเราก็ปิดถนนเลยครับ ปิดจากนู่นมาเลย
อืม
ยัน
อ๋อ
ร้านขาย
โอเคนี่แหละครับวันนี้เราก็จะได้รู้เรื่องแล้วครับรู้เรื่องของวันตรุษอีดิลอัฎฮานะครับแล้วก็เป็นเรื่องคร่าวๆแล้วสำหรับมัสยิดยะหวาถ้าเกิดว่าคนจะมาที่นี่ก็สามารถมา
มาได้เลยมาทุกวัน
อยากรู้อยากอะไรมาถามได้อยากรู้ไม่ว่าคุณจะเป็นต่างศาสนิกคุณก็เข้ามาได้ถ้าเกิดว่าจะมาที่นี่สังเกตง่ายๆเราจะมาจากตรงไหนดีเข้าจากตรงไหนง่ายสุด
ได้ครับถามได้เลยครับผม ใช่ครับใช่ มาจาก ถนนเจริญกรุง
อ่า
นะครับเข้าจะสาทรดีกว่าสาทรก็สาทร19
สาทร19
ครับเข้ามาเลยครับกับ
แล้วก็จะเข้ามาก็จะเจอมัสยิด
ใช่ครับ
โอเค
ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเขตสาทรด้วยนะครับ
อ๋อนี่เป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเวลาที่มาเที่ยวเด็กในสาทรสีลมแล้วเนี่ย
หนึ่งครับ ครับ ครับผม
อย่าลืมแวะเข้ามาที่มัสยิดยะหวาและตรงชุมชนตรงนี้ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากอัสสลามุอะลัยกุม
ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับอาลีครับผมขอบคุณครับผมก็เนี่ยตอนเนี้ย เจอหลายครั้งแล้วทั้งฮารูทั้งอะไรแต่ว่าไม่เคยได้สัมผัสกันวันนี้เรามาสัมผัสกันกันอัลฮัมดุลิลละครับ
ใช่ ทำดีนะ
แฮมเมอร์ผมฟังประจำครับตอนนี้ออกเพลงใหม่มาตอนนี้อัลฮัมดุลิลละครับขอบคุณครับผม
<laughs> เอาเลยครับผม
ครับผมครับอัสสลามุอะลัยกุมครับวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ไทยพุทธไทยคริสต์ ไทยมุสลิม ต่างส่งยิ้มให้กันด้วยความหมาย
หลากหลายวัฒนธรรมสืบสานผ่านมาแล้วหลายร้อยปี และยังมีตลอดไป ก็เพราะว่าไทยรักกัน ไทยรักกันมองตาก็รู้ใจ ไทยรักกัน ไทยรักกันสื่อสารด้วยหัวใจ แม้ต่างกันทางศาสนา ไม่มีปัญหาเรารักกันได้ ด้วยมีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงใยในแผ่นดินนี้
คือแผ่นดินไทย